เว็บไซต์ AutoThailand ขอนำท่านเข้าสู่การทดสอบ Ford Fiesta EcoBoost ใหม่ สิ้นสุดการรอคอยเสียทีกับเครื่องยนต์ EcoBoost ที่เลื่องชื่อจากค่าย Ford ที่ล่าสุดได้นำมาประจำการใน Ford Fiesta EcoBoost ใหม่ ด้วยความโดดเด่นจากสมรรถนะของเครื่องยนต์ 3 สูบ 1,000 ซีซี พร้อมเทอร์โบชาร์จขนาดเล็ก ที่ให้พละกำลังเกินพิกัด โดยพยายามชูจุดเด่นของเครื่องยนต์ว่าเป็นรถในกลุ่มพรีเมียมทำให้เป็นที่สนใจและติดตามข้อมูลกันมาโดยตลอดหลังจากเปิดตัวที่ต่างประเทศ ครั้งนี้ค่าย Ford ไม่รอช้า จัดทดสอบสมรรถนะของ Ford Fiesta EcoBoost ใหม่ โดยใช้เส้นทางเชียงใหม่เสมิง ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยลำปาง ระยะทางรวมไปกลับกว่า 200 กิโลเมตร โดยการทดสอบครั้งนี้มีรถยนต์ Ford Fiesta EcoBoost ใหม่ให้เราทำการทดสอบทั้งรุ่นซีดาน 4 ประตู และรุ่นแฮชแบ็ก 5 ประตู ให้ได้สลับขับขี่ทดสอบในสภาพเส้นทางที่เรียกว่าครบทุกรูปแบบ เริ่มต้นการทดสอบด้วยการฟังบรรยายสรุปข้อมูลทางเทคนิคจากทีมงานวิศวกรของ Ford พร้อมเส้นทางในการทดสอบ ก่อนอื่นทีมงาน AutoThailand ขอพูดถึงตัวรถ Ford Fiesta EcoBoost ใหม่กันก่อนที่จะไปทดลองขับกัน โดยรูปโฉมภายนอกโดยเฉพาะด้านหน้าได้รับการปรับเปลี่ยน ด้วยการออกแบบกระจังหน้าแบบสี่เหลี่ยมคางหมูแบบใหม่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์ Ford ในปัจจุบัน ตัดขอบด้านข้างด้วยไฟหน้าที่โฉบเฉี่ยว พร้อมฝากระโปรงหน้าที่ได้รับการออกแบบใหม่ พร้อมปรับตำแหน่งโลโก้ของ Ford ให้มาอยู่บนพื้นผิวตัวรถอย่างโดดเด่นสำหรับด้านท้ายรถของรุ่น 5 ประตูแฮชแบ็กนั้น จะได้รับการปรับปรุงในเรื่องของสปอยเลอร์หลัง โคมไฟท้ายแบบใหม่ ส่วนในรุ่นซีดาน 4 ประตู จะเปลี่ยนฝาท้ายและกันชนหลังแบบใหม่ พร้อมตัดขอบกันชนด้านล่างด้วยโครเมียม เน้นความกว้างขวางของพื้นที่ใช้สอย และต้องการสื่อถึงความหรูหรามีระดับ และที่ด้านท้ายของทั้งสองรุ่น จะมีป้ายโลโก้ EcoBoost แปะไว้เพื่อแสดงความเป็น Fiesta ที่ไม่ธรรมดา ก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Ford Fiesta EcoBoost ใหม่ ด้วยความสุขสบายจากระบบกุญแจอัจฉริยะสำหรับในรุ่นซีดาน 4 ประตูนั้น จะเลือกใช้สี two-tone สีดำกับสีเบจส่วนในรุ่นแฮชแบ็ก 5 ประตูจะใช้โทนสีดำพร้อมใช้ไฟส่องสว่างสีฟ้าในแผงควบคุมต่างๆ และอีกลูกเล่นหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ระบบเชื่อมต่อการสื่อสาร Ford Sync ซึ่งก็มีมาให้ใช้ในรุ่นนี้เหมือนกัน Ford Fiesta EcoBoost มาพร้อมเครื่องยนต์ EcoBoost 1.0 ลิตร แบบ 3 สูบ Direct Injection Turbocharge และวาล์วแปรผัน ให้พละกำลังสูงสุดที่ 125 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ 170 นิวตันเมตร โดยแรงบิดสูงสุดจะมาในรอบ 1,400 ถึง 4,500 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Power Shift 6 สปีด โดยทาง Ford ได้เคลมอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงไว้ที่ 18.9 กิโลเมตรต่อลิตร นอกจากนี้ Ford Fiesta EcoBoost ใหม่ยังได้รับการพัฒนาช่วงล่าง โดยโช้คอัพได้รับการออกแบบใหม่ พร้อมเสริมแป้นรับยางกันกระแทก ระบบพวงมาลัยแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ปรับจูนให้เหมาะสมกับช่วงล่างได้อย่างลงตัว ทั้งยังมีอุปกรณ์มาตรฐานด้านความปลอดภัยอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้า พร้อมระบบ ESP และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ช่วงทดสอบ Ford Fiesta ecoboost ใหม่กับทีมงาน AutoThailand เริ่มออกเดินทางเช่นเคยทีมงาน AutoThailand ขอนั่งเป็นผู้โดยสารก่อน โดยนั่งคู่กับผู้ขับขี่ และในบางครั้งเราก็ข้ามลองไปนั่งในห้องโดยสารด้านหลัง โดยการออกแบบภายในห้องโดยสารจะเน้นไปในแนวสปอร์ต ซึ่งจะทำให้บางคนรู้สึกอึดอัดไปบ้าง หลังจากถึงจุดแวะพัก ทีมงาน AutoThailand ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นผู้ขับขี่ โดยช่วงแรกเราจะได้ทดลองขับ Ford Fiesta ecoboost รุ่น Hatchback 5 ประตู ซึ่งก็สามารถสัมผัสความคล่องตัวและการออกตัว สามารถเรียกพละกำลังออกมาได้อย่างรวดเร็ว เพียงเติมคันเร่งเข้าไปตามความต้องการ รถก็พร้อมพุ่งทะยานออกไปในทันที เรียกว่าแทบไม่มีอาการรอรอบกันเลยทีเดียวทำให้คิดว่าถ้าไม่บอกว่าเป็นเครื่องยนต์ 1.0 ลิตร 3 สูบ รับรองว่าไม่มีใครเชื่อ พละกำลังที่ได้มาน่าจะดีกว่าหรือเทียบเท่าเครื่องยนต์ขนาด 1.5 หรือ 1.6 ลิตร ในยามที่ต้องขับขี่ในทางลาดชัน และต้องวิ่งกันเป็นขบวน ในบางจังหวะรถคันหน้าขับชะลอ เราก็สามารถเติมคันเร่งเพื่อส่งตัวรถให้พุ่งไปข้างหน้าได้อย่างง่ายดาย โดยในการขับขี่ที่ใช้ความเร็วกว่า 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็สามารถยังมีพละกำลังเหลือให้ได้ใช้งานอีก รวมถึงน้ำหนักการควบคุมพวงมาลัยและระบบช่วงล่างที่เซ็ตมาอย่างมั่นใจ ซึ่งต่างจากปกติกับรถในระดับเดียวกัน ถ้าวิ่งด้วยความเร็วสูงก็จะมีอาการวิวๆให้สัมผัสกันบ้าง และเมื่อถึงจุดแวะพักต่อมา เราก็ได้เปลี่ยนไปขับขี่ Ford Fiesta ecoboost รุ่นซีดาน 4 ประตู ขึ้นนั่งในตำแหน่งผู้ขับขี่ก็ให้ความรู้สึกกว้างขวางจากการออกแบบโทนสีเบจของเบาะหนังแท้ ส่วนออปชั่นต่างๆ ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากรุ่นแฮชแบ็ก 5 ประตู สำหรับในช่วงในการขับขี่ โดยส่วนตัวรู้สึกว่า Ford Fiesta ecoboost รุ่นซีดาน 4 ประตูนี้ ให้การขับขี่ที่มั่นใจกว่ารุ่นแฮชแบ็ก 5 ประตู โดยเฉพาะในการขับขี่ในเส้นทางลาดชันคดเคี้ยวที่ขึ้นลงเขา จะรู้สึกนิ่งกว่าเล็กน้อย แต่ถ้าถามถึงเรื่องความคล่องตัวก็ต้องไปทางรุ่นแฮชแบ็ก 5 ประตู และจากการสังเกตอัตราเร่งและการทำงานของเครื่องยนต์ ecoboost ที่ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้รอบเครื่องยนต์ 1,800 รอบ ความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้รอบเครื่องยนต์อยู่ประมาณ 2,000 รอบ และที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้รอบความเร็วเครื่องอยู่ที่ประมาณ 2,100 รอบ จะเห็นว่าเป็นเครื่องยนต์พ่วงเทอร์โบที่มีรอบการทำงานที่ไม่สูงมากนักจึงเป็นผลให้อัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงออกมาค่อนข้างน่าพอใจ โดยตัวเลขที่ออกมาตลอดการเดินทางอยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตร ในรูปแบบการขับขี่ที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะขับให้มันประหยัด เรียกว่าตลอดเส้นทางก็ได้เน้นกันแต่เรื่องพละกำลัง อยากบอกว่าถ้าเราขับขี่กันแบบใช้งานทั่วไป อัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ Ford Fiesta ecoboost ใหม่ ด้วยรูปโฉมด้านหน้าที่ดูสะดุดตามากขึ้น มาพร้อมเครื่องยนต์ทรงพลัง ecoboost ที่มีขนาดเล็ก แต่สามารถให้พละกำลังเทียบชั้นรุ่นใหญ่กว่า เรียกว่าสมรรถนะโดยรวม ถ้าได้ขับขี่ด้วยตัวเอง รับรองว่าคงยากจะปฏิเสธ แต่งานนี้ค่าย Ford คงต้องทำการบ้านกันหนักหน่อย ในโจทย์ที่ว่า Ford Fiesta ecoboost ใหม่ ผมไม่ใช่รถ Eco Car นะครับ